คนทดลองแล้วกัน นะ <laughs> เป็นรุ่นหนึ่ง
อย่างเช่นที่เราไปดูงานที่เชียงรากน้อยนะคะเขามีดังด้านภาษา
ออกกำลังกาย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวัน สามวันต่อสัปดาห์ค่ะ
แต่นะคะนี่เรากำลัง test ตัวเอง ถ้าใครไม่ได้จับได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ไหวจับเลยค่ะ
ปีค่ะ พอ เจ็ดสิบ ปีแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการตกหลุมเพิ่มเป็น สามสิบสองถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็หนึ่ง
เอา L ข้างหนึ่งค่ะ
พร้อมไหมคะ เฮ้ยเก่งแล้วอ่ะรูปเดียวเอง สีม่วง สีม่วง สี บอกว่าแดง
บอกว่ากล้ามมวลกล้ามเนื้อเวลาพออายุมากขึ้นเมื่อคนมันจะเล็กลง แขนซ้ายยกขึ้น ค่ะ ถูก หน้าไม่หันหน่อย อย่างหนึ่งอย่างเท่านั้น ทวนนะคะแมวคือใครอยากเลือกคำสั่งบ้างขอยกมือตอบนะคะมีสี สีเขียวว่ายน้ำสีม่วง นก เหลือง นก ฟ้า แมว เขียว ม่วง สูงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรามีการฝึกเมื่อเช้าเรื่องของการฝึกความจำ
ให้ต่อเนื่องไปได้หกสัปดาห์แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะสมองของคนเรานะคะ
เรานะครับทาง ผมเป็นตัวแทนแล้วกันก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็โอกาสหน้าต่อไปอาจจะต้องเชิญทางโรงพยาบาลสมเด็จมาให้ความรู้อีกแล้วก็ในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเชิญทางโรงพยาบาลนะครับมาช่วยกัน พิจารณาหลักสูตรช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์ให้กับกลุ่มโรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองศรีราชาของเรานะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับ คณะวิทยาการนะครับ